สวัสดียามเย็น ผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่ ผักแพรว อ๋อ อันนี้เริ่มงามแล้วนะ เดี๋ยวต้องแยก ผักแพรว พริกขี้หนู ผักโขม เหมียว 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 ไป เดี๋ยวพาไปเล่นข้างบ้าน มีสมุนรออาหาร โอ้ย รอสูงเลยนะ รอสูงเชียว นี่จะเป็นอนุบาล ไก่เล็กต้องขังเอาไว้ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็เป็นตัวเล็กๆ ถ้าไม่ขังก็จะโดนมาละ จะโดนมาละ มีสัตว์เยอะเลย อันนี้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ มีไข่ยัง ยัง บรรยากาศ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว โอ้ย ทางด่วน อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลัง ได้ฝนก็งามเหลือเกิน โอ้ ตำลึง ตำลึงข้างรั้ว ต้องออกไปเก็บตำลึง ต้นไม้กวาดก็มี เหยียบเหล็ก อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว เกือบ ต้องไปฉีดวัคซีน ป้องกันอะไร บาดทะยักเหรอ ลมพัดตลอดเลย เย็นสบาย นี่ไหน กังหัน กังหันชีวิต ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ ก็อยู่บ้านกัน อยู่กับธรรมชาติ บางวันก็จะไปปลูกบอน โอ้ ฝนน่าจะตกนะเนี่ย เมฆครึ้มจ้ะ ตกไหม จะตกไหม จะตกไหม เมื่อวานตกมาได้นิดเดียวเอง ได้ยังไม่ถึงครึ่งถังเลย เนี่ย มืดมาแล้วเนี่ย ลมจะพัดไปตกที่อื่นหรือเปล่า โอ้ กิ่งนี้พร้อมร่วงแล้วเนี่ย ลมมาแรงๆ ก็ร่วงแน่ๆ เลย กระถินยักษ์ กระถินยักษ์กับมะขาม ใหญ่มาก ปลูกตั้งแต่ปี 46 นี่ 64 แล้ว ปีแล้วเนี่ย 46 64 เออ